สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในตอน2ของการดูลักษณะนิสัยคนจากท่านั่งนี้ ก็สืบเนื่องมาจากแฟนรายการที่อยู่สหรัฐอเมริกาท่านหนึ่ง ที่ได้สอบถามเข้ามาว่า ท่านั่งแบบไทยๆแบบคนเอเชียเรานั่งกัน จะสามารถถอดความหมายได้หรือไม่ เราจึงได้รวบรวมเอาท่านั่งทั้งแบบไทยแบบฝรั่ง มานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันดังต่อไปนี้เลยครับ แบบที่1ท่านั่งขัดสมาธิ ท่านั่งขัดสมาธิบนพื้นราบเป็นท่านั่งที่เราคุ้นเคยกัน และรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ผู้ใดที่ชอบนั่งขัดสมาธิบนพื้นราบอยู่เป็นประจำ ก็สามารถบอกได้ว่า เป็นท่านั่งที่ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ สบายใจไร้กังวลนั่นเอง เพราะหัวเข่าที่เหยียดออกไปทั้งสองข้าง แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเขายอมเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ อีกทั้งร่างกายกับแข้งขาก็มีความยืดหยุ่นดี จึงสามารถพับงอได้ นี่จึงเป็นท่านั่งที่มีทั้งความยืดหยุ่นของร่างกายและจิตใจ ที่เป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งของคนไทยเรา แบบที่2นั่งตัวตรง คนที่ชอบนั่งตัวตรงพร้อมท่าทางเรียบร้อย ไม่ต้องบอกก็สามารถคาดเดาความหมายได้ไม่ยากเลยครับ เพราะการนั่งตัวตรงย่อมหมายความว่า เขามีความมั่นใจในตนเองสูง หากคุณนั่งแบบนี้จนเป็นท่านั่งตามธรรมชาติ จนเป็นปกตินิสัยของคุณอยู่เป็นประจำไปแล้ว ก็ย่อมแสดงว่า คุณเป็นคนแข็งแรงทางกายภาพ และเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ ที่ทุกคนให้ความไว้วางใจได้เสมอ เพราะใครๆต่างก็หันมาหาคุณกันทั้งนั้น เพราะเขารู้ดีว่า เขาจะได้รับความช่วยเหลือในด้านกำลังใจ หรือการปลอบใจก็ย่อมมีให้กัน และถึงแม้ว่าคุณจะมีงานหรือภารกิจมากมายแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังเป็นคนที่รู้จักหาเวลาสนุกกับชีวิต และเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆในชีวิตได้ด้วยเช่นกัน แบบที่3นั่งเอนไปข้างหลัง หากการนั่งเอนไปข้างหลัง เป็นท่านั่งที่คุณชอบนั่งอยู่เป็นประจำ เชื่อไหมครับว่า คนที่ชอบนั่งเอนไปข้างหลัง แถมยังใช้แขนค้ำกับพื้นอีกต่างหาก ท่านั่งแบบนี้สามารถบอกได้ว่า คุณเป็นคนช่างคิด ช่างวิเคราะห์ เพราะคนที่นั่งเอนหลัง จะเห็นมุมมองที่ช่วยให้เขามองเห็นภาพกว้างขึ้น สามารถสังเกตสถานการณ์รอบตัวได้ดีขึ้น โดยที่ตัวเองยังไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย เพราะเขาต้องการพินิจพิเคราะห์ในสิ่งที่เขาได้เห็นเสียก่อน มีความปลอดภัยไว้ก่อน จะต้องระวังตัวอยู่เสมอ หากตัวเองจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้น นอกจากความระมัดระวังตัวแล้ว เขายังมีนิสัยเป็นคนขี้เกรงใจอีกด้วย มีความเคารพและเป็นห่วงความรู้สึกของคนอื่นเอามากๆ เพราะเขาไม่อยากทำร้ายจิตใจของใครนั่นเอง แบบที่ 4 นั่งข้อเท้าไขว้กัน หากพบว่าเมื่อคุณนั่งลงแล้วชอบเอาข้อเท้าไขว้กันเสมอ นั่นหมายความว่าคุณมีความสง่างามอยู่ในตัว เป็นความสง่างามของนางพญาหงส์ และคุณยังเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรี เป็นคนติดดินไม่เย่อหยิ่ง เนื่องจากท่านั่งข้อเท้าไขว้กันนี้ เป็นท่าที่ตัวเองมีความผ่อนคลายมากที่สุด ข้อเท้าที่ไขว้กัน พร้อมกับเปิดเท้าออกเล็กน้อย ก็ย่อมแสดงว่าคุณรู้สึกสบาย ไม่เกร็งไม่เครียด ท่านั่งข้อเท้าไขว้กันนี้ จึงถูกจัดให้เป็นท่านั่งของนางพญาผู้สง่างาม ซึ่งในวิชาดูลักษณะคนนั้น ได้ให้คำนิยามกับท่านี้ว่า เป็นท่าที่เปรียบเสมือนกับราชินีในฝูงผึ้ง ที่สามารถทำให้คนอื่นที่อยู่รอบข้าง มีความรู้สึกมั่นใจไปกับนางด้วย แบบที่ 5 นั่งวางแขนเอามือยึดเกาะ หากพบว่าตัวเองมักนั่งตัวแข็งๆหรือเกร็งตัว พร้อมกับมือทั้งสองข้างจับพนักวางแขนเอาไว้ เพื่อให้เป็นที่ยึดเกาะ นั่นย่อมหมายความว่า คุณเป็นคนอ่อนไหวและหวาดระแวงกับสิ่งต่างๆรอบตัว หรือสิ่งรอบข้างอยู่เสมอ เพราะการวางแขนลงไปนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงยิ่งขึ้น มั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจ แถมยังรู้สึกสบายและมีความปลอดภัยดีอีกต่างหาก การนั่งแบบนี้จึงมีความหมายไปในทางที่ดีไม่น้อย เพราะนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนมั่นคงและมีเหตุผล เป็นคนที่เพื่อนฝูงและครอบครัวสามารถพึ่งพาได้ หรือขอคำปรึกษาได้อยู่เสมอ คุณก็ย่อมจะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับพวกเขาได้นั่นเอง แบบที่ 6 นั่งกอดอก ท่านั่งกอดอกย่อมเป็นท่านั่งของคนที่มีความระมัดระวังตัว หากคุณนั่งท่านี้อยู่เสมอ การกอดอกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันตัวอย่างหนึ่ง ยิ่งกอดอกแน่นก็ยิ่งทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้น และช่วยเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ไม่มีอวัยวะส่วนไหนของร่างกายที่จะสามารถป้องกันได้ดีไปกว่าแขนทั้งสองข้างที่กอดกันแน่น ก็เหมือนมีกาดอยู่ข้างหน้า คนที่ชอบกอดอกเวลานั่ง จึงมักเป็นคนรอบคอบ ละเอียดถี่ถ้วน จริงจังกับชีวิต ช่างคิดช่างวิเคราะห์ จนเป็นธรรมชาตินิสัยของเขาไปเลย แบบที่ 7 นั่งพับเพียบ คนที่ชอบนั่งพับเพียบ ไม่ว่าจะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้าย การนั่งพับเพียบนั้นเป็นท่านั่งที่หัวเข่าทั้งสองข้างยื่นออกไปด้านข้างเล็กน้อย ก็จะสามารถบอกได้ว่า คุณเป็นคนมีระเบียบ เป็นนิสัยของคนเรียบร้อย และชอบที่จะใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ และยิ่งไปกว่านั้น คุณมีทั้งความอ่อนหวาน ความเห็นอกเห็นใจที่เป็นธรรมชาตินิสัยของตัวเอง นั่นก็ย่อมแสดงว่า ผู้ใดที่ชอบนั่งพับเพียบ ไม่เพียงแต่เป็นคนอ่อนหวานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะลักษณะท่าทางแบบนี้ ยังหมายถึงความมีเสน่ห์ของคนเจ้าชู้เล็กๆอีกด้วย หากเราสังเกตจากกิริยาท่าทางของเขาให้ดี จะมองเห็นหัวเข่าที่ยื่นออกไปข้างหน้า ของคนที่มีมิตรไมตรี ไม่มีความรังเกียจอยู่ในใจ และจะยินดีต้อนรับผู้มาเยือนอยู่เสมอ แบบที่ 8 นั่งวางมือบนตัก หากพบว่าทุกครั้งที่คุณนั่งลง ชอบวางมือไว้บนตัก หรือซ่อนไว้ในตักก็ตาม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณเป็นคนคิดมาก และเป็นคนค่อนข้างขี้อาย คุณจึงเก็บอาการด้วยการเก็บมือไว้อยู่นิ่งๆเข้าไว้ เพราะมันช่วยให้คุณหายประหม่าได้ และดูสงบเสงี่ยมดี เป็นผู้มีความสุขุมคัมภีรภาพ เหตุผลที่คุณทำเช่นนี้ ก็เพราะเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณด้วย และคุณก็ไม่ชอบโอ้อวดอีกต่างหาก อีกทั้งเป็นคนเห็นใจคน มีความอ่อนไหวต่อความรู้สึกของคนอื่น นี่จึงเป็นท่าทางของคนสุภาพอ่อนโยน ผู้มีความเมตตากรุณาเป็นอย่างมาก แบบที่ 9 นั่งคุกเข่า เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นคนนั่งคุกเข่า เราก็มักจะนึกถึงคนญี่ปุ่นกันก่อนเลยใช่ไหมครับ การนั่งคุกเข่าไม่ใช่ท่าทางที่นั่งง่ายเลยนะครับ หากท่านไม่ได้ฝึกนั่งแบบนี้บ่อยๆ ก็จะรู้สึกว่านั่งยากลำบากมาก คนที่ชอบนั่งคุกเข่านั้น ก็ย่อมมีความพิเศษอยู่ในตัวไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะท่านั่งแบบนี้มีความหมายว่า คุณเป็นคนกล้าแสดงออก มีความแน่วแน่ และพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือคนอื่น เป็นท่านั่งที่พร้อมที่จะลุกขึ้นทันที หากมีความจำเป็น และจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี และบ่อยครั้งที่เราได้เห็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย ที่ท่านกำลังดูแลบุตรหลานอยู่ ได้นั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ เพราะท่านชอบนั่งท่าเตรียมพร้อมแบบนี้อยู่เสมอ หากมีอะไรเกิดขึ้น ก็สามารถลุกขึ้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แบบที่ 10 นั่งตรงกลาง ท่านั่งแบบที่ 10 นี้ แปลกกว่าท่านั่งแบบอื่นๆ อยู่ตรงที่ตำแหน่งของการนั่งนะครับ ท่านั่งของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปตามความถนัดของแต่ละคน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเดินมาถึงเก้าอี้ยาวหรือโซฟาม้านั่ง แล้วนั่งลงตรงกลางเก้าอี้ยาวนั้นเลย ก็ย่อมหมายความว่าคุณเป็นคนมีความมั่นใจสูง ไม่เคอะเขิน ไม่รีรอที่จะนั่งลงตรงกลางเสียเลย เป็นนิสัยของคนมีความมั่นใจ ที่เขาสามารถนั่งได้ทุกที่ตามความต้องการ โดยไม่ต้องคิดซ้ำสอง และนี่เป็นจุดเด่นของคนกล้าได้กล้าเสีย อีกทั้งยังมีความเป็นมิตรกับผู้คน และเขามักหาเพื่อนได้อย่างง่ายดายไม่ยากเย็นนัก ส่วนคนที่ไม่มีความมั่นใจนั้น ก็มักจะนึกไม่ออกว่าจะนั่งลงตรงไหนดี และบ่อยครั้งที่เขายืนรอเก้เก้กังกังอยู่นาน แบบที่ 11 นั่งขาไขว่ห้างแล้วแกว่งขาด้วย หากคุณเป็นคนที่ชอบนั่งขาไขว่ห้าง และแกว่งขาหรือเขย่าขาไปด้วยนะครับ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่หลายคนบอกว่ารับไม่ได้เลย แต่กลับมีความหมายไปในทางที่ดีอีกต่างหาก เพราะนั่นเป็นบุคลิกของคนที่มีระเบียบวินัย และตรงต่อเวลาเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น เขามักจะทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ทุกครั้ง โดยไม่ต้องหาคำแก้ตัวใดๆ การทำแบบนี้สามารถทำใจเขาให้นิ่งลงได้ ทำใจเย็นๆได้ แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสับสนวุ่นวายก็ตาม และนอกจากนั้น เขายังเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน ช่างสังเกตและเก็บรายละเอียดได้เก่งอย่างเหลือเชื่อ ด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงสามารถอ่านใจคนได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ หากเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด เขาก็จะไม่ปฏิเสธ แบบที่ 12 นั่งเอามือวางทับกันบนตัก หากคุณพบเห็นคนที่นั่งลงอย่างเรียบร้อย แถมเอามือวางทับกันบนตักอย่างสุภาพเรียบร้อยอีกต่างหาก คุณจะสามารถอ่านบุคลิกของเขาได้เลยว่า เขาเป็นคนใจเย็น สงบเสงี่ยม แถมใจดีอีกต่างหาก เขาเป็นคนเงียบๆแต่ชอบเข้าสังคม และเมื่อใดที่เขาเอ่ยปากพูดออกมา เขาก็มีวาจาน่าฟัง เป็นนักสนทนาที่ยอดเยี่ยม เป็นทั้งคนระวังคำพูด และจะพูดเบาๆให้เราได้ยิน อีกทั้งเป็นคำพูดที่มีคนยินดีรับฟังมากมาย และข้อดีอีกอย่างของเขาก็คือ เขามักเป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนอยู่เสมอ แบบที่ 13 นั่งกุมมือบนตัก ให้คุณลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาคุณนั่งลงแล้ว คุณชอบกุมมือแน่นๆ อยู่บนตักของตัวเองอยู่หรือไม่ หากคุณทำแบบนี้ ก็ย่อมมีความหมายว่า คุณมีความหลงไหลใฝ่ฝันในสิ่งที่คุณชอบ พร้อมมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่ในตัว แต่คุณเป็นคนอบอุ่น และน่ารักกับทุกคน คุณจึงชอบที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกดี และมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ด้วยคุณสมบัติที่ดีนี้เอง ผู้คนจึงกล้าที่จะเข้าหาคุณเองโดยไม่ต้องบอกกล่าวก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงกันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านั่งทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปแล้วนั้น มีท่าไหนที่คุณนั่งกันอยู่เป็นประจำไหมครับ ถ้าหากคุณมีท่านั่งที่แปลกและแตกต่างไปกว่าท่านั่งที่มีอยู่ในคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม